เราจะพาคุณผู้ชมไปอีสานส่องซอดค่ะ สัปดาห์นี้กะสิพาไปฮู้จักกับผีตาโขนค่ะ และกะประเพณีผีตาโขนที่ยังคงเป็นเอกลักษณ์ เป็นความประเพณีที่สืบทอดกันมา สิเป็นจั่งใด เฮาไปติดตามกับคุณโจอี้ ศรีมงคลค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ อีสานส่องซอดมื้อนี้ครับ นำเสนอพี่น้องได้รู้จักกับเรื่องของประเพณีแห่ผีตาโขน ซึ่งถูกจัดเป็นส่วนหนึ่งในงานบุญประเพณีใหญ่หรือเอิ้นว่าบุญหลวง บุญผะเหวด ซึ่งตรงกับเดือน 7 ครับ ที่มีขึ้นที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย จัดเป็นการละเล่นประเพณีที่มีขึ้นทุกปี เกี่ยวโยงกับบุญผะเหวดหรือเทศน์มหาชาติ ประจำปีกับบุญพระธาตุศรีสองรักครับ ปูชนียสถานสำคัญของชาวด่านซ้าย สำหรับประเพณีบุญหลวงการละเล่นผีตาโขนครับ บริเวณวัดโพนชัย และหน้าที่ว่าการอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับ เป็นงานบุญหลวงประเพณีผีตาโขนของอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญ ซึ่งปี 2565 นี้ครับ เจ้าพ่อกวนครับ ซึ่งเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณได้เสี่ยงทายได้นะครับ จัดงานวันที่ 1 ถึง 3 เดือนกรกฎาคม 2565 ครับ ผีตาโขนถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย และก็ยังสิอยู่คงคู่กับพระธาตุศรีสองรักตลอดไปครับ ต้นกำเนิดของผีตาโขนครับ อันนี้บ่มีปรากฏที่แน่ชัดว่าเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อใด แบบใด กล่าวกันว่าครับ การแห่ผีตาโขนเกิดขึ้นครั้งที่พระเวสสันดรและก็นางมัทรีสิเดินทางออกจากป่ากลับสู่เมืองครับ บรรดาผีต่างๆ และก็สัตว์นานาชนิดครับ อาลัยรักแห่แหนแฝงโตตนมากับชาวบ้านเพื่อส่งทั้งสองพระองค์กลับเมือง ก็คือเพิ่นสิว่าผีตามคน หรือว่าผีตาขน จนกลายมาเป็นผีตาโขนอย่างปัจจุบันนี้นะครับเนาะ นี่ก็คือเว้าเรื่องผีตาโขนสู่ฟังพี่น้องกับอีสานส่องซอดมื้อนี้ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะ และในวันพรุ่งนี้ค่ะ ก็จะเป็นพิธีเปิดงานประเพณีบุญหลวง และการละเล่นผีตาโขน และการแสดงหน้ากากนานาชาติ ซึ่งจะมีขึ้นนะคะ ที่อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยค่ะ ทั้งนี้และทั้งนั้นค่ะ ท่านผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 1 ค่ะ ท่านพรพิทักษ์ แม้นสิรินะคะ ก็ได้นำพาทีมงานค่ะ ไปทำการถ่ายทอดสด Facebook Live พิธีเปิดด้วยในช่วงเวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีไปจนถึง 11 นาฬิกานะคะ
ค่ะ
โดยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับชมรับฟังได้หลากหลายช่องทางด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทางเพจสำนักประชาสัมพันธ์เขต 1 กรมประชาสัมพันธ์ หรือว่าสามารถรับฟังทางวิทยุได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ในสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยทั้ง 11 จังหวัดในภาคอีสานตอนบนเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ